When you walk through a storm, hold your
Bonjour tout สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ EP พิเศษนะครับสำหรับเด็กหงส์โดยเฉพาะนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเชียร์ Liverpool กันนะครับ ชิงนะฮะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปี 2022 นะฮะ ที่ Stade de France นะครับ คือเราโชคดีมากนะฮะได้ตั๋ว Lotto มานะฮะซึ่งใช้ดวงล้วนๆเลย ไม่มีอะไรอย่างอื่นดวงล้วนๆนะฮะเราได้มาครับเดี๋ยวเราไปนั่งรถไฟ RER นะครับแล้วนั่งไปที่ Stade de France เดี๋ยวเราอาจจะไปแวะเซนต์เดนิสหน่อยนะครับ ไปดู เขามีจัดโชว์ถ้วยนะฮะคล้ายๆกับ Hôtel de Ville ที่เราไปมานะฮะแต่ว่า อันนี้มันดู ไม่เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันดูครับดูแฟนหงส์นะครับ เดินตอนนี้กำลังจะ <laughs> เห็นไหม แฟนหงส์แฟนหงส์เพียบเลยนะครับ ก็มีนะฮะนี่บ้านเราปกติเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ใส่เสื้อ Liverpool แล้วเดินออกมาข้างนอกนะ เพราะปกติเนี่ยเสื้อนี้ใส่นอน โอเคเดี๋ยวตามมานะครับ ไป
When you walk through a storm, hold your head up high and don't
โอเคนะฮะมาถึงแล้วนะครับ
be.
ตอนนี้ก็เฉพาะน่าจะเป็น เฉพาะคนที่มีตั๋วเท่านั้นเดานะ แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะอาจจะต้องมีpresent ตั๋วตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราตามเข้ามาเดี๋ยวไปดูข้างในต่อนะฮะไป <laughs> มาแล้วครับ นี่เข้ามาแล้ว เมสซี่ <laughs> เย้เข้ามาแล้วนะครับ โอเคนี่เฉพาะคนมีตั๋วเท่านั้นนะฮะสรุปเป็นไงตื่นเต้นไหม นี่เรามากี่โมงบ่าย 3แต่ว่าเขาเปิดได้เข้า6 โมงเย็น <laughs> โอเค TheKop ครับ TheKop วันนี้ ไง yes ระหว่างรอนะฮะ ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปเรื่อยนะฮะ เมื่อวานเห็นแล้วก็ไม่ค่อยอยากได้นะ แต่พอมันอยู่ตรงนี้แล้วมันแบบ ต้องเอาซะหน่อย เสื้อนะครับ ใส่นอนได้นะฮะ นิ่มผ้านิ่ม นี่ ถ้วยได้ไม่ได้ไม่รู้ แต่เราซื้อมาแล้ว ขอดูก่อนเลยนะฮะ ถ้วยเป็นไงนะฮะ ฟ้าบ วันนี้ Liverpool เอาถ้วยกลับบ้านแน่นอนนะครับ ไปตั้งหน้ารถ โอเคนะฮะ แฟนหงส์แดก Liverpool ไม่ได้หงส์แดงหงส์แดก กินก่อนนะครับกองทัพโดนด้วยท้องนะฮะแล้วเดี๋ยวอีก2 ชั่วโมงกว่าจะได้เข้าไป นี่นั่งกินหน้าสนามเลยเนี่ยเห็น โอเค ขออนุญาตซ้อมก่อนนะวันนี้นะ ไปแล้วสมอง สวยอยู่นะได้อยู่35 ยูโร เอาแจกลูกเพจดิ สำหรับคนที่ อะไรเดียเล่นเกมเหรอ แต่ให้มาเอาเองนะ เราต้อง แมงบอกว่าโอเคกูไปซื้อเองในออนไลน์ดีกว่า โอเคนะฮะใกล้ได้เวลาแล้ว ตอนนี้คนเริ่มมาเยอะแล้วเนาะ โอเคครับตอนนี้6 โมงแล้วนะฮะใกล้ได้เวลาครับประตูจะเปิดแล้วนะฮะนี่บรรยากาศรอบๆนะคนเริ่มมากันเยอะแล้วนะครับดู แม่งมีแต่สีแดงเอาจริง <laughs> สีขาวน้อยมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในนะฮะว่าเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายทอดสดนะ เอ้ยตื่นเต้วอ่ะตื่นเต้วแดงทั้งนั้นนี่แดงเถื่อนจริงๆไม่งงแฟน Madrid มันไปไหนวะหรืออาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่รู้นะ อาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ แต่น้อยอ่ะเวลาเราไปนั่งกินที่ร้านก็น้อย มีแต่เด็กหงส์นั่นนะ โอเคนะฮะ เราต้องเดินสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะฮะใครบอก Madrid ไม่เยอะมาอีกฝั่งนี้เต็มเลย โอเค เราก็ต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวนะฮะ โดนตีน Madrid ไม่ได้นะ อ๋อนี่มัน L ไงของเราเป็น R ต้องเถอะไปตรงนู้น อันนี้คือฝั่ง Madrid ล้วนนะฮะ ตีนล้วนนะตีนล้วน เมื่อกี้เดินฝ่าดง Madrid มา แม่งเหมือน โรงเรียนช่างกลอะ <laughs> น่ากลัวมาก นะฮะ โอเคนี่เราแบบอยู่ติดเลยนะเราอยู่หงแดงจริงแต่ว่าเราอยู่ติดเลยนะ อย่าไปเชียร์ดังก็ได้แต่อย่าไปเปรี้ยวเฮาโดนกระทืบนะ โอเคตีนสเปนเนี่ยอร่อย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะฮะ นี่ครับเราก็โชว์ตั๋วไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวแม่เข้าไปก่อนแม่ถือเข้าไปได้ นี่ แล้วไปเลย แล้ว เข้ามาแล้วอ้าวนี่ตรวจก่อน ชายหญิงนะฮะเรียบร้อยนะฮะ ว่าเราไม่มีอะไรนะฮะนี่เห็นไหมเข้ามาซื้อข้างในนี่ก็ได้ ไม่ได้ต่อคิวซื้ออะไรให้วุ่นวาย โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนี่ครับทางขึ้นของเรานะฮะเดี๋ยวตามมา เฮ้ยลงไปดูนี่ก่อนได้ไหมอ่ะ ใกล้ๆเลย เผื่อเจอ กันคอปเนี่ยลงมาซื้อน้ำลงมาซื้ออะไรอันนี้ก็ได้ โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูใกล้ๆกันนะครับว่าสนามเป็นยังไงหญ้าสวยหรือเปล่าหญ้าสวยสู้แมนยูได้ไหมแมนยูเขาแชมป์หญ้าสวย นี่ดูโอ้โหตรงนี้ดีว่ะ ถือว่าใกล้นะ ตรงนี้ก็จะดีหน่อยนะ เห็นตัวเป็นๆนะเห็นตัวเป็นๆใกล้ๆเลยอะ โอเคครับนักข่าวก็มานะครับคุยกันไปโอเคอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปที่นั่งกันเลยบนหลังคา เป็นชนชั้นสูง ขึ้นไปดูบนหลังคา เอ้ย ท็อปมากแต่ดูหามไปดูข้างหลัง ประชากร เรอัล Madrid นะฮะ
R04. Non, par contre, c'est ce côté-là. C'est le dernier tout en bas de last.
Messi the last no 61 23ของเรา35 35 36 วิวก็โอเค <laughs> โอ้โห เขาเลือกให้เราแล้วเธออยู่ไกลมากเลยอะ
เธอต้องใช้กล้องส่องทางไกลหรือเปล่า
เฮ้ยมองเห็น
มองเห็นเหรอ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในสนามแล้วนะฮะ ที่นั่งก็ไม่แย่นะ คือนั่งติดตรงนี้เลยแล้วก็ ไม่มีคนมานั่งหน้าคือเรานั่งหน้าสุดเอาไว้ง่าย แต่ว่าอยู่ชั้นบนนะฮะ ประเด็นคือ นู่นเลยนะฮะเรอัล Madrid ล้วนนะฮะตรงนั้นคือเป็นที่ของเรอัล Madrid หลังโกนะฮะ เดี๋ยวมีลั่นนะมีลั่น นู่นนะส่วน Liverpool อยู่นู่นนะครับ Liverpool นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง โหตื่นเต้นว่ะ ตรงนี้น่าจะรับถ้วยอะไรนะตรงนี้นะ เดาเอานะ รับถ้วยอะไรนะเราอยู่ตรงนี้นะ มาแล้วครับเฮเลยนะครับ ตอนนี้นะฮะรถแค่รถเข้ามายังลั่นขนาดนี้นะฮะ มาแล้ว เอาแล้ว โอเคนะตอนนี้เหลืออีกประมาณ 40 นาที แต่ว่า ฝั่ง Liverpool ยังไม่เต็มนะฮะยังไม่เต็ม เดี๋ยวรอดูนะฮะ แต่ดูนี่ฝั่ง Madrid เรียบ Madrid นี่เต็มแล้วนะฮะ Madrid นี่เต็มแล้ว นะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะฝั่ง Liverpool นะฮะรอดูนะฮะว่าจะมาคันขนาดไหนนะครับ ใกล้แล้ว 40 นาที บรรยากาศนี่ มาแล้วครับ ตอนนี้นี่นักเตะเราออกมาวอร์มแล้วนะครับ โอ้ยแดงเริ่มมาแล้วนะครับ แดงยังไงนี่ขาวอยู่นี่จ้า แดงอยู่นู่นจ้า โอ้โหนี่มันนี่ขนาดยังไม่เริ่มนะนี่ขนาดแค่ มาวอร์ม แดงเอาครับ โอ้โห
When you
ดู ซาร่าเป็นไงแม่เห็นยัง
through a storm,
ดูที่บ้านก็ได้แบบนี้
hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song Of love. Walk on through the wind. Walk on through the rain, for your dreams be tossed and
โอเคนะฮะ เหมือนว่าข้างนอกตอนนี้กำลังจะมีปัญหาอยู่นะครับ วอร์มรอบ2เลยนักเตะ <laughs> วอร์มรอบจะได้ดูไหมเนี่ยวันนี้ โอเค เอาตามนั้นเลย จะได้ดูคุ้มหน่อย นานหน่อยเอา มาเต็มนะฮะมาน้อยแต่มา เริ่มแล้ว เอายืนแล้วครับ ไม่ได้จ้า Put it out in English, you fuck. Exactly. อยู่นะฮะครึ่งแรกมีเสียวนะฮะ แต่ว่าวาช่วยชีวิตไว้นะฮะ ขอบคุณท่านวานะฮะ เดี๋ยว ครึ่งหลัง Liverpool รูปเกมดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ จะยิงให้ร้องเลยเหมือนฝั่งนู้นเลยต่อไปเราต้องเชียร์ให้ยิงเข้าฝั่งนู้นโอเค เอาให้กระจายเลยพอยิงเข้าปุ๊บฝั่งนู้นมันจะลั่นแบบลั่น ลั่นบ้างเลย โอเคนะครับมาลุ้นกันต่อนะครับครึ่งหลัง นี่ดูโกนี่อย่างหล่อเลยนะบอกให้ โอเคครับเรียบร้อยนะดูว่าทาง ไม่น่ามีปาฏิหาริย์แล้ว โอเคครับ จบไปแบบน่ารำคาญมาก นะ โอเคไม่เป็นไรเนาะปีหน้าเอาใหม่ โอเคตามนั้นครับ สำหรับคลิปนี้เราจบกันแต่เพียงเท่านี้นะเราเดี๋ยวกลับมาพบใหม่ EP ถัดไปนะครับ เซ็งเลยแม่ง ไม่เป็นไรนะครับ ปีหน้าเอาใหม่ แม่ง หรือเป็นเพราะว่าเรามาเชียร์วะ โอเค ตามนั้น ที่ออกมาก่อนนี่ทั้งนั้นเลยนะฮะ รู้เลยว่ามึงเชียร์ใครเนี่ยออกมาก่อนเนี่ยตอนเนี้ยโอเคไป
โอเคนะครับ เมื่อกี้ตอนเดินออกมาจากสนามมีเหตุการณ์ตื่นเต้นนิดหน่อยนะก็ไม่นิดหน่อยก็เยอะเลย ปรากฏว่าตอนเดินออกมาเนี่ยมันจะมีแฟนหงนะพอไม่ได้ปุ๊บใช่ไหมแพ้ปุ๊บก็เดินกลับใช่ไหมครับก็เดินออกมานึกภาพตามนะแล้วก็จะมีคนที่แม่งแบบมาจากไหนก็ไม่รู้อะ เป็นเด็ก ไม่มีตั๋วเป็นเด็กปารีสแบบ อย่างนั้นน่ะ pickpocket อะไรก็ว่ากันไปนะฮะเยอะมากเป็นร้อยแม่งเป็นหลายร้อย แล้วก็เดินสวนมา ประมาณว่าคือจะเข้าไปถ่ายรูปในไปทำอะไรไม่รู้ในสนามสักอย่างแล้วก็แบบโวยวายโวกเวกโวยวาย ปรากฏว่ามีคนนี่ ดึงนาฬิกานะฮะพยายามจะดึงนาฬิกาแต่ว่า ผมก็จับมือไว้จับมือมันไว้แล้วก็ล้ม เนี่ยได้แผลเห็นไหมเนี่ย แผลได้แผลนะครับ ได้แผลด้วยแล้วแผลตรงนี้นิดหน่อย แล้วว่า พอเราล้มปุ๊บแต่โชคดีว่านาฬิกานี้มันไม่หลุดไง มันไม่หลุดใช่ป่ะ แล้วทีนี้เราพอเราลุกขึ้นได้ปุ๊บมันก็เริ่มตกใจแล้วว่าเราแม่งสู้เว้ย แล้วก็พอดีแฟนผม ใช้ถุง <laughs> ที่ซื้อของชำร่วยมีถ้วยอยู่ด้วย ตีหัวมัน ตีตีตีนะฮะแล้วก็ แล้วมันก็เหมือนกับมันก็ตกกระจายมากันประมาณน่าจะประมาณ 3-4 คนนะอย่างน้อยอ่ะ 3-4คน
แต่ว่าตัวที่ประชิดอะตัวเดียว
ตัวที่มันดึงมีตัวเดียวแต่ว่า
อืม
3-4 คนเพราะจังหวะที่เราเดินออกมาปุ๊บมันจะเข้ามาแบบเราก็ต้องแบบคือตั้งสติได้กูมวยไทยมาแล้ว
รวม มันรอ
ก็ แล้วเราก็วิ่งหนีจากตรงนั้นมานะฮะจากตรงที่เราโดนมาแล้วมันก็เหมือนมันก็แตกคือไป แล้วจังหวะนั้นคนเต็มรอบตัวเราหมดเลยแล้วก็เราก็วิ่งไปจนไปเจอตำรวจที่แยก ไม่กล้าเดินไปไหนเลยอยากจะอยู่กับตำรวจตลอดไปแต่ว่าพอดีมันจะมี เมโทรนะฮะ เมโทรก็อันตรายทีนี้เราก็เลยนี่ ใส่เสื้อ มีกระเป๋าไอ้ตัวคาดอกใช่ไหม ดันเราโชคดีเราซื้อเสื้อ Liverpool มาเสื้อ เสื้อแบบ
แมทช์
เสื้อแมทเราก็เอาใส่คลุมข้างนอกอีกทีนึงโอ้โหแม่งอยู่มา4 ปีไม่เคยโดนเนี่ย คือข้อคิดนะฮะหลักๆเลยคือถ้าเกิดไปสถานที่แบบนี้มันอยู่นอกปารีสไง ไม่ควรใส่ของมีค่าเลย แล้วควรทำตัวให้กลมกลืนไม่ควรถือของแบรนด์เนมไม่ควรใส่ของมีค่าถ้าเกิดนอกปารีสนะ เราก็ยามวิกาลด้วยอะไรเงี้ยมันล่อแหลมมันเสี่ยงมากๆอันตรายอันนี้โชคดีที่รอดมาได้แต่หมวกหายตอนที่มันชุลมุน แม่งได้หมวกไปใบหนึ่ง
มันไม่เอาหรอกหมวกอะ
ก็เสีย มันไม่เอาหรอกแม่งยังไม่รู้ด้วยแม่งหมวกอะไรแม่งอย่างหมวกขอทาน
อืม ใช่มันทิ้ง
แต่จริงๆคือหมวกหลุย
อืม
โอเคตามนั้นจบคลิปนะวันนี้
นอกจากจะแพ้
แพ้แถม นอกจากจะแพ้แถมบอลแพ้แถมต้องมาเสียวอีก
งานกับเข้าแต่ว่าก็ยังดีให้คนอื่นเขารู้ไว้ว่าแบบ
ถูก
เป็นประสบการณ์อันตราย
อันตราย เวลาไปดูบอลหรือไปดูอะไรอย่างงี้ก็
ขนาดไม่มีของมีค่ามันยังแบบว่ามันยังจะยั่วยุให้แบบว่า
มันน่ากลัว มันถูก
ยั่วยุฮือ
ล้วงกระเป๋า pickpocket อะไรพวกนี้มีหมดอะคือต้องนั่นแหละต้องถ้าไปสถานที่แบบนี้เราต้อง
อ่า พร้อม
ทำตัวให้แบบ low profile อะไม่ต้องเครื่องประดับไม่ต้องเยอะคือโอเคถ้าเกิดอยู่ในปารีสอยู่ในเขตที่มันปลอดภัยเราไม่เคยเจอไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยอยู่มา4 ปีถูกป่ะ
แล้วก็ไม่เราไม่เคยเดินยามวิกาล
แต่เราไม่เคยแต่เราไม่เคยไปแบบไปไกลๆหรือว่าไปยามวิกาลอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือรอบนอกปารีสยิ่งเซนต์เดนิสอะไรเนี่ยเขตแถวแถวเขต10อะไรพวกนั้นน่ากลัว ก็โอเครอดมาได้ก็ดีนะ ยังไม่สูญเสียนาฬิกายังอยู่กับเราอยู่
อืม เมียก็ใส่ด้วยนะ
เมียก็ใส่แต่มันไม่สนใจเลยมันเอาอันนี้ปุ๊บ
อืม
แล้วมันก็ไม่เบนเข็มไปทางแม่เลย
อืม
แต่แม่ไปเอากระเป๋าตีมัน
อืมโอเค
ตามนั้น เจอกัน EP หน้า
In your heart, and you